มานตาดิเรกนอกอเนกอัครวัชิระหะอินตุสัตติปยะตติเลกชาวิติปานะสุจนะเทวะบริพารสการดาวชิราภรณ์งามวรกจีวานปาภาวชิราวุธวิสุทธิพยาเรื่องเด
มากราบ หลวงปู่สุด วัดกาหลง สมุทรสาคร นะครับ ครูบาอาจารย์ที่ท่านเมตตาบวชให้ผม ได้มาทำบุญ เพลิดเพลินสบายใจเป็นสิริมงคลมากๆนะครับ หลวงปู่องค์ใหญ่ เป็นที่ เคารพเป็นสิริมงคลเป็นกำลังใจ ให้กับหลายๆท่านนะครับ ผมดีใจมากๆ หลายๆช่องหลายๆรายการนำบารมีหลวงปู่สุด วัดกาหลง ไปลง กล่าวถึงพูดถึงผมก็ มีความสุขนะครับ และก็ดีใจ มีข่าวดีครับ ผมเห็นป้ายเขียนไว้นะครับ ผมก็เลยนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ คิดว่าเป็นข่าวดีนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้จองเหรียญ หลวงปู่สุดนะครับ ในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีชาตกาลนะครับ ก็เขาเขียนอย่างนี้นะครับ ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพจะ ถวายจตุปัจจัย ไทยทานและของที่ระลึก พระภิกษุสงฆ์ เนื่องในงานพิธีฉลองมงคล หลวงพ่อสุดองค์ใหญ่ วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมทำบุญ หนึ่งพัน บาท รับเหรียญเสือเผ่น เนื้อฉนวนผิวรุ้ง เนื้อ ฉนวนผิวรุ้ง โคตตะก้อจำนวนหนึ่งเหรียญ ก็สรุปว่าวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับ ถ้าเรามาร่วมบุญ ก็สามารถทำบุญได้ หนึ่งพัน บาท นะครับ ทางวัดก็มอบ เหรียญ เนื้อชนวนผิวรุ้ง ตามภาพนี้ก็สวยงามสวยงามนะครับ ตามภาพนี้สวยงามมากๆ เห็นแล้วก็อยากได้นะครับ โค้ด ตะก้อหนึ่งเหรียญ นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ มาทำบุญกันนะครับ วันที่ เจ็ด พฤษภาคมก็อีกไม่กี่วันนะ อีกไม่กี่วันนะครับ แวะมาทำบุญนะครับ เป็นสิริมงคลโชคดีเหมือนกับ Big Ass และครอบครัวครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีนะครับ พูดผิดบ้างอะไรบ้างขอโทษนะครับ ตั้งใจตั้งใจนำสิ่งดีๆ อาจจะเกิดประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อย นะครับ มาทำบุญกันนะครับ มาทำบุญกันนะครับ มีความสุขชื่นใจขอบคุณและ สวัสดีครับ